ดีจ้าวันเนี้ยเอาอะไรมาฝากพ่อเนี่ยอร่อยมากเลย
นี่ นี่
เนาะ นี่ครับทุกคนครับ ลูกสาว วันนี้ทำอะไรได้ทะลุเป้าเหรอ
วันนี้ขายบัตรได้ถึงเป้าก็เลยได้ไอติมหนึ่งลูก
อ๋อเขาจะแถมไอติมให้หนึ่งลูก
ไม่แถมก็คือเราก็เป็น
เป็นรางวัลที่เราขายบัตรได้
ใช่
อืม
วันนี้ถึงเป้าก็เลยได้ไอติมและสัญญากับพ่อไว้ว่า พ่อบอกว่าไม่เคยกินติมทุเรียนเลยที่ร้านหนูก็เลยหนูเคยกินแล้วเพราะหนูทำงานไงแต่พ่อไม่เคยกินหนูก็เลย
เออ ใช่ เนาะ อือหือ
เอามาให้
เนาะ
อืมทุเรียนจริง
ครับ โอ้สุดยอดเลยครับอร่อยมากครับทุกคนลูกสาวเอามาฝาก แล้วถ้าขายสมมติถ้าเกิดขายบัตรสมาชิกใช่ไหม รางวัลที่ขายได้ก็คือเขาจะให้ลูกหนึ่ง
ๆก็คือขายได้3 ใบต่อหนึ่งลูก
อ๋อเหรอ ให้เราไปกินบ้านได้
กินที่ร้านก็ได้
เนาะ
หนูเอามาฝากพ่อหนูก็เลยแพ็คมา
อ๋อ แพ็คมาฝากพ่อ
อืม
หายเหนื่อยเลยครับ วันนี้ไปงาน YouTube Shopping มานะครับที่เซ็นทรัลเวิลด์ โอ้ยนะครับ นะไปถึงก็คิดว่า <laughs> เออบรรยากาศดีมาก ดีจริงๆแต่น้ำแก้วเดียวไม่มีกิน หิวเราต้องวิ่งลงมาซื้อน้ำที่ อะไรนะ ของ ช็อปของเซ็นทรัล นะฮะ อาหารการกินก็ หยิบไม่ได้ไม่มีนะฮะ จากงานสัมมนา แต่ไม่มีอะไรรองรับให้กับสมาชิก ไม่ไหวไม่ไหว นะฮะผมก็เลยหิวข้าว <laughs> ก็ว่าอย่างน้อยมีของว่างกินสักหน่อยรองท้องไม่มี นะฮะก็เลยกลับมาก่อน ไปนั่งที่แรกก็คิดว่าที่สมัครไปไม่ใช่หรอก คิดว่า เขาจะสอนเทคนิคการปักตะกร้าหรือให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการตลาดอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการขาย การปักตะกร้าหรืออะไรต่างๆกฎกติกากฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับแต่ปรากฏว่าไปเป็นเราไปฟังความสำเร็จของคนที่เขาทำเป้าได้เนาะ แล้วก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรของเขาน่ะผมก็โอ้ยนะไปนั่งฟังความสำเร็จของคนอื่นนะครับ นี่ฮะได้อะไรมาก็ไม่รู้ นะก็เลยคิดว่า เราก็อยากไปได้ความรู้นะครับ เหนื่อย ลูกข้าวก็หิว อ๋อต้อนรับดีครับต้อนรับดีบรรยากาศดีดี ไอติมหนูเนี่ยดีมากเลยอร่อยเห็นไหมเนี่ย
กินจนเบื่อ
บ่นให้ลูกสาวฟัง รถก็ติดติด ขี่มอไซค์ไป อืม อร่อย
กินได้หมดก็เก็บไว้ได้นะ
อืม
มีฝาปิดไว้
อืมอร่อยเนี่ยกินเลยกินไม่หมด กำลังหิวอยู่ ปกติพ่อไม่ได้กินขนมหวานนะพ่อเลิกกินนานนะ
อ้าว
เพิ่งมากินวันเนี้ย อืม
อ้าวกินได้ปะเนี่ย
ได้ อืม
ไอติมทุเรียนคนเขาชอบมาถามหา
ก็
ว่ามีไหม มันหมดหน้าไปแล้วมันเป็นเมนูใหม่มาแทน
เหรอ
ช็อกโกแลตดูไบมาแทน
เราเปิดเทอมวันไหนเนี่ย
วันศุกร์นี้
วันศุกร์เหรอ เรียนถึงเสาร์เหรอ
ศุกร์เสาร์
เหรอ
แล้วที่เหลือก็ทำงาน
แล้ววันจันทร์หน้าเรียนไหม
มันเรียนเรียนศุกร์เสาร์
เอ้าทำไมเรียนน้อยเลย
มีแค่2 วันต่ออาทิตย์
เนาะ
อืม
ไม่ค่าเทอมแพงอยู่เลยเรียนตั้ง2,000ตอนนะ ค่าเทอม7-8 หมื่นยังไงอะ
เนาะ มาเรียนสี่ตัวเทอมเนี้ย
อืม
ก็ให้เขาเห็นสิว่ากินอะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอ๋อน้ำแข็งเกลือป่ะ ก้อนเกลือ
ไม่มี
นี่เขาทำที่ร้านเลยใช่ไหม ว่าเขา
ไม่เขาเอามาส่ง
เอามาส่ง
แต่มันไม่มีเหล้าทุเรียนอ่ะก็คือแบบอันนี้มันเป็นแค่แบบว่าเหลือ
มันยังขายดีไหม
คนชอบถามหา
เขาขาย
ทุเรียนขายดีคนชอบมากินมันจะมีหน้ามะม่วงหน้าทุเรียนเงี้ย อืม เป็นโปรใหญ่
อืม
หนูกินละทุเรียนอ่ะ กินจนเอียนเลยกินเพราะว่ามันต้องเทรนโปรไง
อืม เอ้าไม่เห็นไปทำงานที่แมคโครกันนะ
ไม่ได้กดนะกดไม่ทันไม่ใช่กดไม่ทันหนูไปลงสเวนเซ่นไว้แล้วหนูก็เลยไม่ได้กดแมคโคร
ระหว่างสเวนเซ่นกับอันนี้อะไรเกลือ
มันต้องมีบ้าง
ก้อนเกลือนะ
มันอยู่ มันอยู่ไม่มันคือน้ำแข็ง
เหรอ ระหว่างแมคโครกับสเวนเซ่นอันไหนได้ค่าแรงดีกว่า
ไม่เอาพูดไม่ได้ออกสื่ออะ
นะ นี่ครับกำลังกินไอติมฮะ อร่อย โอ้วันนี้กินหวานสองอย่างแล้วเมื่อเช้ากินลำไยหมดไปโลนึง ครึ่งโลหมดไปครึ่งโล
แล้วบอกมันจะได้ไม่เอามาจะได้ให้แม่แทน
ฮะ
วันหลังไม่เอาให้ละ
โอ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยส
เอาให้แม่ละ
ิ เอามาอีกเนาะ ชอบทุเรียนอ่ะ ให้แม่กินเนี่ยเอามา
เขาไม่กินทุเรียนก็หนูตักมาให้เพื่อพ่อโดยเฉพาะเลย
เอาเขาไม่กินทุเรียนเหรอ
ก็เขาน้อยใจหนูว่ามันตักให้แต่พ่อไม่ตักให้แม่
มีทุเรียนมีอะไรบ้างที่ร้านขาย
ความจริงแบบมันมีทุเรียนเผือกทุเรียนกาแฟ
อืม
แล้วก็ทุเรียนอันนี้
อืม อ่า
มีแบบ อะไรวะทุเรียนประมาณนี้แหละแต่ทีนี้มันพอหมดหน้ามันก็คือของมันก็จะหมดใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้เหลือแบบว่ามีทุเรียนอยู่แคนนึง
อืม
แล้วมันหมดอันนี้ก็หมดแล้ว
อ๋อคนไปกินเซเว่นเส้นส่วนมากเป็นกลุ่มลูกค้ากลุ่มนะ
ก็แบบว่าก็ตั้งแต่เด็กจนถึงคนแก่นะ
ไปนั่งกินนั้นนะ
ใช่คนแก่เขาก็ชอบกินเขา
เขามีโต๊ะให้นั่งกินด้วย
ใช่ถ้าคนแก่เขาจะชอบกินแบบ ลำเรซินลำลูกเกดอะไอติมลำลูกเกด
เหรอ
มันจะเป็นกลิ่นมันจะแบบเหล้าอะ
อืม
เออแล้วก็ ชอบกินอะไรพวกนี้พวกกะทิอะคนแก่ชอบกิน
อ้าวสุดท้ายมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูกอ่ะ
ไม่มี
อยากจะบอกอะไรกับ FC ไหมที่ชมช่องนี้
ขอบคุณค่ะที่ติดตามพ่อหนู แค่นี้แหละ
โอเคหายเหนื่อยแล้วครับทุกคนเพิ่งเดินทางมาจากเซ็นทรัลเวิลด์ แฮกเลย อ้าวขอบคุณครับลงคลิปก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณ น้องมานาเจ้าของช่อง YouTube มานาสตอรี่นะครับ เลี้ยงไอติมเซเว่นเซน นี่คือน้องมานานะ